เหเตกะกะโรนาโกนา สัพพะโรกาเวโปเจตวาเอเตตาสัพพะราปุถาตมาอากาปการันโตสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเว นัสสทาโส เท ภวันโตเตภวะโตสัพพะมัง
คลัง
ลา
ถ้าใจเรามีปัญญา นิพพานะปัจจโย โหตุ นิพพานัง ปรมังสุขัง สาธุ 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 อิมังโงสลาสังเกเนี่ย สังเกสุ อิมังโงสลาสังเกนะว่า ไม่ถือตัว ไม่มีความทุกข์ รักษาความโลภ หมั่นให้ทาน อย่ารักษาความโกรธ หมั่นรักษาศีล มีเมตตากรุณา อย่ารักษาความหลง หมั่นเจริญวิปัสสนา อันว่าความทุกข์สุข อยู่ที่จิตใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจยึดถือ ก็เป็นทุกข์ ไม่สุขใส ถ้าใจไม่ยึดถือ ก็เป็นสุข ไม่ต้องทุกข์ใจอะไร สำคัญอยู่ที่ใจ นิพพาน พระโคโชชาว บ่อนก็ ทิเบตก็มากราบ ทาชิเดเล็ก พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ผ้าให้พระทิเบตคนละองค์ น่ะ เอาผ้าให้พระทิเบตคนละองค์ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความศรัทธา ลูกศิษย์ พระนิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าใจเรามีความเพียร เอาพระเจ้ามาประกาศ โสโจสังเกจะสัมธรรมเจเก เกเมตุปลาสิงเกลับตุ เอาก็ลุกจ้วละ ลุกจ้วเข้าแถวเต็ม เตอาทาเป็นจาติอาวาพุทธาในสวาหา จะโสสิมโจลิมโปเช มาแกปะนำกิจูจิ แกวายามบาดิบายา กุงแน่กุงโด เจ็ดแถวดีละ มานั่งดีละ จะโสสิมโจลิมโปเช มาแกปะนำกิจูจิ แกวายามานิมายา กุงแน่กุงโดเบพลาโส สังกีกิงกีงวากะเดนเช อุเกเลมโปเชลาสวัสดี นำสีสิตินามานุมาตา แกว่ายินโดเปมาจิงเกโล จะโสสิมโจลิมโปเช มาแกปะนำกิจูจิ แกวายามานิมายา กุงแน่กุงโดเบพลาโส ทาสิเดริก ทาสิเดริก กุเส กุเสลิมแน่โย ทาสิแก พินสุมโซ เสียมกระตกตก เอาถุงป้ามาละ เงินป้าหมื่น เอาโล มาแต่มาว่าทิเบตก็มั่มต้นหันไอ้ปอก เอาเงินมาตานน่ะ ปันละ 10,000 น่ะ อาเจเลย มิงกะเจโม ชัมปาเยนเช มิงกะเจโม เลนเชนโดเจ นามิสมิกะเดนเช นาอง อิคากะติโม อิคา ละคัง ละคัง เซลา ลาซานะ ลาซานะ ดาลายลามะ ฮัม นามิสมิเดนเซทัสเดเลกุเชลีเนโยทัสเกพินสมโซเซมกะโตโตน้ำจะมีเซมไก อามาya อีกองอีกองฮะ อามาอีกองที่ประเทศมา ประเทศไม่ องละหมื่น อาจริมีลำตับอาจริมีลำตับ
སངས་རྒྱས ཆོས་དང་ཚོགས་ཀྱི་མཆོག་རྣམས་ལ། བྱང་ཆུབ་བར་དུ་བདག་ནི་སྐྱབས་སུ། བདག་གིས་སྦྱིན་སོགས་བགྱིས་པའི་ཚོགས་རྣམས་ཀྱིས། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག། བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། སྐྱེས་པ་རྣམས་སྐྱེ་གྱུར་ཅིག། སྐྱེས་པ་ཉམས་པ་མེད་པ་ཡང། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར། བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། མ་སྐྱེས་པ་རྣམས་སྐྱེ་གྱུར་ཅིག། སྐྱེས་པ་ཉམས་པ་མེད་པ། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག། བྱང་ཆུབ་སེམས་མཆོག་རིན་པོ་ཆེ། མ་སྐྱེས་པ་སྐྱེ་གྱུར། སྐྱེས་པ་ཉམས་པ་མེད་པ་ཡང་། གོང་ནས་གོང་དུ་འཕེལ་བར་ཤོག། སྟོང་ཉིད་སྙིང་རྗེ་ཟུང་དུ་འཇུག་པའི་ལམ། ཆེས་ཆེར་གསལ་མཛད་གངས་ཅན་བསྟན་འགྲོ། ཕྱག་ན་པདྨོ་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ལ། གསོལ་བ་འདེབས་སོ་བཞེད་དོན་ལྷུན་གྲུབ་ཤོག།
Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. นามิสมิกเดนเชทัชเดเล็กนาบานาเชฮัม นาบานาเชงากิพัจจุตุบกะตุบนามิสมิ เจคิมโป เลซิมช่วยกะเลซิมช่วยลามะลามะลามะ เลซิมช่วย ทัชเดเล็ก ทัชเดปันพระเจ้าเขากันเอาทงป้าอารมณ์มาไก่เมืองทิเบตป่าหิมาปันก็มาปะผีปังมา จับ เนี่ย แนะนำ พระเจ้า นาบานาเชงงานจุดนี้ อาชีพเลย ตอนนี้จบแล้วนะพระทิเบตก็มาป่าหิมพานต์ก็มาให้ตัวโลกกล่าวขอบคุณแทนครูบาเสียงเมื่อออกละ
โยมทั้งหลายประนมมือขึ้น ตั้งจิตตั้งใจ วันนี้คณะสงฆ์ทิเบตพระธรรมทูตขององค์ทะไลลามะ ก็เป็นผู้แทนขององค์ทะไลลามะ ได้เข้ามาถวายสักการะแด่พระครูบาพ่อบุญชุ่ม พร้อมทั้งได้สวดมนต์เป็นกรณีพิเศษ ถวายแด่ครูบาพ่อบุญชุ่มของเราด้วย ก็นับว่าเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างพุทธศาสนา ทั้งมหายานวัชรยานและก็เถรวาท แล้วก็เป็นเรื่องที่ น่าสนอกสนใจน่ามหัศจรรย์มากที่ วันนี้มาครูบาพ่อบุญชุ่มก็เลยได้พูดภาษาทิเบตด้วยนะอาตมาก็ฟังเป็นครั้งแรกนะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำมากครูบาพ่อของเราไปอยู่ประเทศไหนก็พูดภาษาประเทศนั้นได้หมดเลย วันนี้ก็ท่านก็มาสื่อสารกันที่นี่กับพระธรรมทูตขององค์ทะไลลามะด้วยโยมทั้งหลายนะเป็นปีติมงคลนะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่วันนี้ทั้งเถรวาททั้งมหายานทั้งวัชรยานได้มาบรรจบกันที่นี่นับเป็นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ที่ทรงความสำคัญยิ่ง ก่อนที่ครูบาพ่อจะให้ศีลให้พรต่อไปขอพวกเราทั้งหลายประนมมือขึ้น เราเสกคาถาที่ทำให้มนุษย์และเทวดามาสักการะ มาบูชามาเคารพนับถือครูบาพ่อของเรา ครูบาพ่อบอกว่าวัตถุมงคลที่ท่านให้ไป ให้ถือเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติครูบาพ่อบอกว่าอย่าไปขายแต่ก็อย่าให้ขาด อย่าให้ขายแต่ก็อย่าให้ขาดหมายความว่าใครได้วัตถุมงคลของครูบาพ่อไปให้เอาไปใช้เพื่อระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และครูบาพ่อก็กระซิบลงมาตรงนี้ว่าหนังสือธรรมะสำคัญที่สุด ให้ก้าวไปให้ถึงพระธรรมอย่ายึดติดถือมั่นที่ตัวบุคคล อย่ายึดติดถือมั่นว่าครูบาพ่อวิเศษอย่างนั้นวิเศษอย่างนี้ให้ไปถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าให้ได้ ให้ถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาให้ได้เพราะฉะนั้นประนมมือขึ้นเอาธรรมะจากครูบาพ่อนิดหนึ่งระหว่างที่ครูบาพ่อท่านขอพักเสียงนิดหนึ่ง ว่าตามอาตมาภาพตั้งใจนะดังๆนะ ทะทะมาโน ปิโยโหติ ทะทะมาโน ปิโยโหติ ทะทะมาโน ปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก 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 ยิ่งหวงยิ่งหาย ยิ่งให้ยิ่งหอม ยิ่งหวงยิ่งหาย ยิ่งให้ยิ่งหอม ยิ่งหวงยิ่งหาย ยิ่งให้หอม The more you give, the more you gain. The more you give, the more you gain. The more you give, the more you gain. อยู่เพื่อตัวเอง อยู่แค่สิ้นใจ อยู่เพื่อคนทั่วไป อยู่ชั่วฟ้าดิน อยู่เพื่อตัวเอง อยู่แค่สิ้นใจ อยู่เพื่อคนทั่วไป อยู่ชั่วฟ้าดิน หมูป่าหันหน้าไปหาญาติโยมโลกจะพาเสกคาถาที่ลูกๆรอดมาเพราะสามคาถานี้นะ ญาติโยมเสกคาถาด้วยกันนะทุกท่านทุกคนนะ น้องๆหมูป่ารอดมาได้เพราะธรรมะของพระพุทธเจ้า ดังต่อไปนี้นะ วันนี้ขอเป็นครูบาหนึ่งวัน <laughs> เอาญาติโยมทั้งหลายเราเสกคาถาด้วยกันเป็นคาถาที่ครูบาพ่อชื่นชอบมาก ตั้งใจว่าพร้อมกันโลโก ปฐมพิกาเมตตา เมตตาธรรม ค้ำจูนโลก เมตตาธรรม ค้ำจูนโลก เมตตาธรรม ค้ำจูนโลก โลโก ปฐมพิกาเมตตา โลกทั้งผอง เป็นพี่น้องกัน โลกทั้งผอง เป็นพี่น้องกัน We are the one. We are the world. We are the one. We are the world. โลกทั้งผอง เป็นพี่น้องกัน สุขาสังคัสสะ สามัคคี ความสามัคคี ของหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข ความสามัคคี ของหมู่คณะ นำมาซึ่งความสุข วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ วิริเยนะ ทุกขมัจเจติ คนจะล่วงทุกข์ได้ ก็เพราะความเพียร คนจะล่วงทุกข์ได้ ก็เพราะความเพียร คนจะล่วงทุกข์ได้ ก็เพราะความเพียร นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญู กตเวทิตา ความกตัญญู กตเวที เป็นเครื่องหมาย ของคนดี ความกตัญญู กตเวที เป็นเครื่องหมาย ของคนดี ต่อไปเป็นคาถาที่ถ้าเราอยากเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาเหมือนครูบาพ่อบุญชุ่ม ต้องหมั่นท่องหมั่นเสก นะนั่นก็คือคาถาที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญมากว่าอยู่ที่ไหนให้เราเป็นผู้ให้ถ้าเราเป็นผู้ให้แล้วเนี่ยอยู่ที่ไหนก็จะเป็นที่รักเป็นที่สักการะเป็นที่เคารพนับถือของมนุษย์และเทวดา ก็ขอนำมาย้ำอีกครั้งหนึ่งททะมาโน ปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก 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 อยู่ที่บ้าน จงเป็นผู้ให้ ให้กับพ่อ ให้กับแม่ ให้กับลูก ให้กับหลาน ให้กับญาติพี่น้อง ให้กับคนงาน ให้กับเพื่อนบ้าน ไม่มีอะไรจะให้เลย จงให้รอยยิ้ม ตื่นเช้าขึ้นมา ยิ้มกับตัวเอง ยิ้มกับคนรอบข้าง ยิ้มกับคนใกล้ๆยิ้มกับทุกสิ่งทุกอย่าง เมตตาภาวนา เป็นที่มาของความสุข เมตตาภาวนา เป็นที่มาของความสุข ดูแลกันและกันให้ดี เพราะไม่มีวันนี้สองครั้ง ดูแลกันและกันให้ดี เพราะไม่มีวันนี้สองครั้ง พ่อแม่ยังอยู่ไม่ดูแล คือพฤติกรรมยอดแย่ของลูกหลาน พ่อแม่ยังอยู่ไม่ดูแล คือพฤติกรรมยอดแย่ของลูกหลาน กราบพระหมื่นองค์แสนองค์ หากไม่เคยกราบพ่อกราบแม่ ก็เท่ากับว่า ไม่มีค่าอะไรเลย กราบพระหมื่นองค์แสนองค์ หากไม่เคยกราบพ่อกราบแม่ ก็เท่ากับว่า ไม่มีค่าอะไรเลย ทำบุญกับพ่อแม่ทุกวัน ดีกว่าไปทำ100 วันครั้งเดียว ทำบุญกับพ่อแม่ทุกวัน ดีกว่าไปทำ100 วันครั้งเดียว ทำบุญกับพ่อแม่ทุกวัน ดีกว่าไปทำ100 วันครั้งเดียว อาหารที่อร่อยที่สุด สำหรับพ่อแม่ ไม่ใช่อาหารราคาแพง แต่คืออาหาร ที่ลูกๆทำให้พ่อแม่ รับประทานร่วมกัน อย่างมีความสุข เสื้อผ้า ที่สวยที่สุด สำหรับพ่อแม่ ไม่ใช่เสื้อผ้า ที่ซื้อมาแพงๆ แต่คือเสื้อผ้า ที่ลูกๆทั้งหลาย ซื้อใส่มือให้พ่อให้แม่ ดอกไม้ที่หอมที่สุด สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ คือดอกไม้ ที่ชื่อว่าความกตัญญู ดอกไม้ที่หอมที่สุด สำหรับพ่อแม่ คือดอกไม้ ที่ชื่อว่า ความกตัญญู ร้อยความดี ความกตัญญู มาเป็นที่หนึ่ง ร้อยความดี ความกตัญญู มาเป็นที่หนึ่ง ร้อยความดี ความกตัญญู มาเป็นที่หนึ่ง เปล่งสาธุพร้อมกัน3 ครั้ง สาธุ สาธุ สาธุ
ว่าตามนะกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง
อยู่หันเนอะก็ออกมาเนอะ
เมื่อออกมาอะไรอ่ะ
อยู่หันน่ะ ส่งตัว
ว่าตามนะกายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง จิตวาปัสสะโสนะปมัจจติโสมังมังกังปะปะเสติยภามุโตวจันติมาอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมา
อะไรของหน้าเหรอ
สา
ในสังกลมีมา หลายแสนกัมปา เต็มน้ำโลก เต็มที่เต็มซาเต็มซาเต็มโก ไว้ในยาสตวาในจักรวาลาอนันตจักรวาลาตังเส โน จงจงสาธุอนุโมทนา ได้รับผู้สู่พอดีเป่งเป่งกันเป่งเป่งจะทำเลยการ
เจ้าแจกข้างในนะแจกข้างในนะแจก ไม่ใช่แจก ใช่แจกคนละใบ ใช่แจกข้างในเนี่ย
เงินเป่งคำออกเป่งสินเป่งคำออกเป่งกุศลนิพพานะเสสา กะเยนิพพานะเสสา กะเย นิพพานะเสสา กะกายะ
ไม่เจ็บนะ พ่อไม่ตีอย่างนะ อย่างก็ไม่ตี สบายใจเดี๋ยวจะนอนนี่คืน ถ้ายังไม่สมมติ
จะได้ชี้แจง
เหตุปัจจโย สมานันตระปัจจโย สห ปัจจโย อันปัจจโย ปุเรสาตปัจจโย ปัสสะตปัจจโย อาเสวนาปัจจโย ปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิคตาปัจจโย อวิคตาปัจจโย โห ติอนันตาจักรวลาอนันตาจักรวาโต เยยังคติยินาปาสิ โสตาคติยินาปาสิเสยังคติยินาปาสิ พุทโธ อาเมีย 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 ยุโร อาเมีย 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 ยุโร พุทโธ อาเมีย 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 ยุโร พุทธศาสนังเจรังเทตโตพุทธศาสนัง เทตโตสา เจ้าผู้ว่าในกำลาสามเยิงโอ้ยเป็นที่กว่า กำลาสามเยิงในไทยหมดจางโตอาสัง ทีฆายุโกจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยาวนิพพานังปรมังสุขัง